สำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนทุกท่านมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับโดยใช้บัตรประชาชนของท่านในการลงทะเบียนและใช้สิทธิ์นะครับซึ่งณขณะนี้ยังไม่เปิดลงทะเบียนนะครับแต่ว่ากระทรวงการคลังยืนยันว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้จะประกาศแจ้งให้ทราบอย่างชัดเจนว่าจะให้เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่เท่าไหร่และทางช่องทางไหนนะครับซึ่งในส่วนของพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่สะดวกทางระบบออนไลน์ท่านสามารถนำบัตรประชาชนไปลงทะเบียนได้ยังสถานที่ต่างๆที่ภาครัฐจะประกาศแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งและเวลาใช้สิทธิ์เงินดิจิทัล 10,000 บาทก็ใช้บัตรประชาชนของท่านในการใช้สิทธิ์นะครับเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางกลุ่มสมาร์ทโฟนทุกคนมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทครับ